สวัสดีครับ ผมกันตพงศ์เงินปาน E สามสาม เลขที่ สิบห้า ครับ ก็อันนี้เป็นวงจร Voltmeter นะครับ เรามาดูหลักการทำงานกันดีกว่า อันนี้เป็นวงจรนะครับ วงจรในการซิมโปรแกรม เราจ่ายไฟเข้ามา เก้า โวลต์ที่ตัวนี้นะครับ และจากนั้นเราจะมาแบ่งแรงดันที่ หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดสอง เค ซึ่งต่อขนานกันอยู่ จากนั้น ที่เราต้องทำให้มันกรองเนี่ย ให้แรงดันมันลดลง เพื่อที่จะให้ไปใช้กับ ไอ ซี ได้โดยที่ ไอ ซี ไม่มีปัญหา ส่วนตัว C ตรงนี้กับค่า R สามชุดนี้นะครับ ก็จะเอาไว้สำหรับกรองการใช้งาน กรองสัญญาณ อันนี้คือแรงดันที่เราต้องการจะวัดนะครับ สมมุติเราจ่ายเข้ามา ห้า โวลต์ ตัวนี้ก็ทำการแบ่งแรงดันเพื่อให้เข้าไปที่ V in ขาที่ สามสิบเอ็ด ได้ ได้อย่างเหมาะสม ต่อมาเราลองรันดูเลยนะครับ ปั๊บ อ่ะทีนี้เราวัดแรงดันที่ ห้า โวลต์ แต่ว่าค่าที่เราแสดงออกมาเนี่ย มันได้เป็น ห้าจุดสาม เราจึงต้องมา adjust ที่ R ปรับค่าได้ตัวนี้ ปรับให้แรงดันขวามือนะครับ ได้กับค่าใกล้เคียงหรือเท่ากับที่เราจ่ายเข้ามา เมื่อลองเปรียบเทียบแรงดัน ห้า โวลต์ แล้วปรับค่าให้มันตรงเนี่ยนะครับ ก็พอมันตรงแล้วใช่ไหม เราก็ลองเปลี่ยนค่าตรงนี้ดูนะครับว่า
เรื่องดีที่ของ
มันตั้งได้ตรงแค่ไหน สมมุติผมจ่ายให้เป็นวัดที่เก้า
กูจำได้ว่า
โวลต์ครับ
มันจะเออมันจะเป็นเรื่องอาร์เจนตินาที่นะ แล้ว มันมันจะเอา J กับ C รับเข้าหากัน
ก็จะได้ค่าออกมาเป็น เก้า โวลต์เป๊ะๆเลย แล้วเรามาลองดูที่ค่าสูงๆกันบ้างนะครับ
หมายความว่ากูเอาที่คอมมาวางแน่
เอาสัก สี่สิบ โวลต์ครับผม
แน่ใจนะ มันเคยเขียน เจ เค ที่ก่อนอะไรเงี้ย ถ้าผมไม่
ก็ได้ออกมาประมาณ สี่สิบจุดสอง นะครับ
ให้เด็กเฉลย
ซึ่งเอ่อยิ่งค่ามากๆเนี่ย ก็จะอาจจะมีค่าคาดเคลื่อนมากมากขึ้นครับ
มัน
ครับ ต่อมาก็มาดูวงจรภายใน ไอ ซี ของ ไอ ซี ตัวนี้นะครับผม ไอ ซี ตัวนี้เนี่ย input จากเนี้ยไล่ได้รับไฟมาจากขาที่ สามสิบเอ็ด นะครับ จากนั้น comparator เนี่ยก็จะทำการ เปลี่ยนเปรียบเทียบค่าแรงดันเนี่ย แล้วส่งไปให้ที่ แปด บิต เอส เอ อาร์ แล้ว แปด บิต เอส เอ อาร์ กับ แปด บิต ดี เอ ซี เนี่ย ก็จะทำการแปลงจาก ดิจิตอล เอ้ย แปลงจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลครับผม แล้วจากนั้นก็จะรวมค่า ส่งไปให้ แปด บิต latch จากนั้น แปด บิต latch ก็จะเปลี่ยนค่าตรงนี้ เพื่อไปเข้ารหัส เซเว่น segment ออกไปทางนี้ครับ ก็ วงจรนี้ ใน ไอ ซี เนี่ยมีทั้งหมด สี่ ตัว เพราะว่าเนื่องจากใช้ เอ่อ seven segment เนี่ย สี่ ตัวครับผม แต่ว่าวงจรผมเนี่ยใช้เพียงแค่ สาม ตัว เพราะว่าตัวแรกมันมีหรือไม่มีก็ได้ครับผม ต่อมานะครับปัญหาในการทำงานของวงจรนี้ก็คือ อ่า วงจรนี้ติดไม่ครบ
มันรู้
น่าจะเป็นที่ ไอ ซี เพราะว่าเนื่องจากว่าผมได้ลองต่อวงจรใหม่สองครั้งแล้ว แล้วก็ลองเปลี่ยนวงจรแล้ว ไล่วงจรวัดแรงดันตกคร่อมแล้วก็ได้ค่าที่มันอ่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่ามันไม่แสดงผลออกมา อย่างที่ต้องการครับ ไม่ออกมาเป็นตัวเลข
ที่ตอนมันไม่ได้ฉีกกันฟองออกมาเหรอ
ครับผม แล้วก็ข้างหลังนี้เนื่องจากว่าลายทองแดงไม่สามารถถึงกันได้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องจ้ำ ครับ ขอบคุณครับ